พลเอกทรงวิทย์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ท่านอยากเปิดด่านเหลือเกินท่านให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่าพูดแบบเท่การรักษาอธิปไตยของชาติเป็นสิ่งที่เราครอบครองอย่างยาวนานตามแผนที่การปฏิบัติกันอยากให้มีการพูดจากันในแบบทวิภาคีต่อไปในอนาคตท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับท่านจะพูดจาแบบทวิภาคี อยากพูดก็พูดไป แต่สิ่งที่เขมรมันรุกแผ่นดินไทยอยู่ทุกวันนี้วางกับระเบิดอยู่ทุกวันนี้ ท่านจะว่ายังไงมีแต่เราต้องจัดการกับเขมรที่มันมารุกเราก่อนให้มึงถอยออกไปแล้วมึงต้องรับผิดชอบในการวางกับระเบิดเพราะมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวางพื้นที่ช่องบกมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยท่านพูดได้ยังไง มีหนำซ้ำ ท่านทะลึ่งพูดออกมาอีกว่า อยากเห็นการเปิดด่านเพื่อให้การค้าขายการเดินทางข้ามแดนสะดวกมากยิ่งขึ้นการเจรจาเปิดด่านเราควรเปิดพร้อมกันดีหรือไม่ท่านไม่รู้เลยหรือว่าการปิดด่านนั้นก็คือการกดดันเขมรแล้วท่านคุณทรงวิทย์ผู้บัญชาการสูงท่านคิดยังไงกับท่านแม่ทัพภาคหนึ่งล่ะ ก็ที่ไปเปิดด่านไงที่จันทบุรีกับตราดแล้วขอให้เขมรเปิดด้วยแล้วโดนมันตอกหน้ากลับมาบอกกูไม่เปิดถ้ามึงจะเปิดมันพูดเลยนะก็เปิดให้หมดทุกด่านศักดิ์ศรีทหารไทยทหารในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทหารไทยของประชาชนไทยของพวกคุณมันอยู่ที่ไหนวะ